เทศบาลเมืองหนองสำโรง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีหน้าที่บริหารเขตพื้นที่ให้เจริญในทุกๆด้าน ตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ดังนี้ วันที่ 6 พฤษภาคม จัดประชุมชี้แจงการดำเนินงานการเลือกตั้ง แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ 7-8 พฤษภาคม จัดโครงการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง วันที่ 10 พฤษภาคม ดำเนินการส่งมอบหีบบัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้ง และอุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งให้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง พร้อมตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของอุปกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง วันที่ 11 พฤษภาคม ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองหนองสำโรง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองหนองสำโรง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้ง และดำเนินการรวมคะแนน การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง วันที่ 13 พฤษภาคม จัดโครงการประชุมผู้ปกครองสถานศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานของโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองสำโรง วันที่ 24 พฤษภาคม จัดโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนเทศบาล 1 เทศบาลเมืองหนองสำโรง เพื่อชี้แจงทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้ปกครองรับทราบ ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้ปกครองกับครูประจำชั้น วันที่ 26 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหนองสำโรง ร่วมการฝึกซ้อมแผนดับเพลิง อพยพหนีไฟ และเหตุแผ่นดินไหว ณ อาคาร 96 ปีหลวงตามหาบัว โรงพยาบาลอุดรธานี วันที่ 28 พฤษภาคม เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดมัชฌิมวาส จังหวัดอุดรธานี วันที่ 29 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหนองสำโรง ร่วมซ้อมแผน ระงับอัคคีภัย อพยพหนีไฟ สาธิตการใช้ถังดับเพลิง ณ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 จังหวัดอุดรธานี ห้วงเดือนพฤษภาคม เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นหมอกควันสารเคมีกำจัดลูกน้ำยุงลาย ภายในเขตเทศบาล เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการขุดลอกคลองระบายน้ำ กำจัดวัชพืชภายในเขตเทศบาล เพื่อเปิดทางน้ำไหล ป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน ดำเนินการซ่อมแซมเปลี่ยนหลอดไฟส่องสว่างที่ชำรุด ภายในเขตเทศบาล ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน